ไปพิสูจน์
ไปพิสูจน์ความหอม
ว่าหอมจริงเปล่า
มันหอมเหมือนที่เต้เคยดมมาหรือเปล่า
ไปลองก่อน
พร้อมแล้ว Twilight ส่งเสียงให้กับ TRINITY
อันนี้เปิดอยู่นะ
เฮ้ยมัน 4:20 แล้ว
อันถ่ายไว้เหรอ
นี่ถ่ายอยู่
เอาจริงเหรอโอเคสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคือวันนี้เราพาเพื่อนมาที่
เซ็นทรัลเวิลด์
ให้ฝากพูดต่อด้วย
อันนี้มันเป็นงานเปิดตัวแฟนต้ารสใหม่
Fanta Honey Lemon
แล้วก็เนี่ยเราก็เชิญแฟนคลับเนี่ยข้างหลังเป็นแฟนคลับของเรา
แฟนคลับหมดเลย
ก็คือน้องๆเขาจะมารอแฟนคลับวง
แฟนคลับเทนนิสอะไรนะ
TRINITY มีใครบ้าง
มีพี่แบงค์พี่เต้พี่ซุงพี่สามอ๋อ
มีลัมโบกินี่
เดี๋ยวโดน
เอาไหม
FC เขากระทืบเชื่อเลยอย่า
ใจเย็นๆนะอย่าว่ากันรักกันรักกัน
รักกันรักกัน
รักกัน
รักกันรักกัน
รักกัน
ตบด้วยได้ไหมเอาสรุปง่ายๆวันนี้เรามาในธีมไอ้นี่หอมหนุกปลุกซ่าครับผม
เดี๋ยวไม่รอไอ้ซุงมามึงก็พูดทีเดียว
เปิดสินค้าใหม่
ตัดทิ้งนะตัดทิ้ง
ช่องไอ้แบงค์ไม่รู้
คนเราเนี่ยมันอยากลมทั้งยืนไหนสามมันต้องพูดอย่างนี้บ่อยๆ
อ๋อลมทั้งยังเป็นลมเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Fanta Honey Lemon Smell Check ที่
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
แต่เราจอดรถที่
เดอะมาร์เก็ตกุ้งถังเดอะมาร์เก็ตครับผมใช่ครับ
ใช่ โอ้
คืออันเนี้ยมันเป็นงานเปิดตัว รถ
แฟนต้ารสใหม่
แฟนต้ารถใหม่
ใช่
Fanta Honey Lemon รสใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์อ่ะเดี๋ยวโชว์
หมูให้ตายเถอะรออย่างกับเจมส์จิ
เฮ้ย
มึงแม่งก๊อตว่ะจุ๊บทีดิ
อีกรอบอีกรอบ โอเคครับ
พอแล้วต่อ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาพาเดินดูงานแล้วก็วันนี้มี4หนุ่ม
2 บาท
TRINITY เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
ของ Fanta Honey Lemon
ใช่
ก็คือมีพี่เจมส์
เจมส์แจ็คกี้
แจ็คกี้มีเติร์ดแล้วก็มี
เติร์ด ปอเช่
พอเช่เห็นว่าเขาจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ดูเห็นมีพายกระซิบบอกว่ามีเป็นคอนเสิร์ตเป็นแบบ
เบาๆ
มีพายกระซิบด้วยเหรอ
กระชับ
ใกล้ชิดแบบเนี่ยกระชับมัน
มิตร เหมือนแบบเป็น
คอนมินิคอนเล็ก ไพเวทมีดอะ
ไม่ก็ไม่เล็กนะแต่หมายถึงว่าแบบระยะ
ใกล้
ใกล้ชิด
เวทีอ่ะนี่
มาก
มาก
เมื่อกี้
คือแบบ
แอบเข้าไปดูเวทีก่อน
เอื้อมอะ เอื้อมก็ถึงแล้ว
เอื้อมนี่จับเลย
จับเบาะคนข้างหน้าอันหน้าทำ
อ๋อโอเคโอเค โอเคเมื่อกี้คือเข้าไปในโรงคือมันจะมีแบบ
เขาไม่ sound check นะ
ไม่ใช่ sound check
เขาไม่ sound check เขา smell check
sound check เขาเรียก smell check มันจะเป็น
คนอื่นงงเลย
ง งงดิ
คืออะไร smell check
คืออะไรวะ
นี่อันนี้คือตัวอย่างของ
โดมเงินเข้าไป
smell check ก็คือจะเป็นกลิ่น honey lemon คือเนี่ยมันคือกลิ่นเดียวกัน
คือหอมมากจริงๆ หอมหนุกปลุกซ่าครับบอกเลย
อะไรวะดมดมเหรอ
ซ่า ดมแล้วไปดมอีกรอบ
ดมแล้ว ทั้งดม
คือปกติโรงหนังปกติอ่ะมันจะเป็น
มี bubble
sound check
Sound check
เป็นเสียงเช็ค
ที่เราแบบปุ๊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 บมันจะเช็คลำโพง
เสียง ตุ้ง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 
แต่นี่เขาจะมี smell check ก็คือว่าเช็คกลิ่นก็จะเป็นกลิ่น honey lemon ทั้งโรงคือเดินขึ้นบันไดเลื่อนนะเป็นกลิ่นเนี้ยหมดเลย
เฮ้ย
ของจริงแม่ง
เอาไปขายต่อ
คือว่าวันนี้เราจะ
ไปพิสูจน์
ไปพิสูจน์ความหอมว่า
หนุกปุกซ่าว่าหอมจริงเปล่า
ว่ามันซ่าจริงหรือเปล่า
มันหอมเหมือนที่เต้เคย
ถ้ามันซ่า
ไปลองก่อน
ดมมาหรือเปล่า
เฮ้ยมันซ่าทำไงดี
คือต้องดมแล้วแบบสด
ต่อย
หนักๆแบบ ไอ้ซุง
เหมือนขาดออกซิเจน
เดี๋ยวเราจะไปทัวร์งาน แบบเร็วๆ
อะไรเนี่ย
ไปเร็วเพื่อนอ๋อชาร์จ
ชาร์จไงชาร์จ
เนรมิตขึ้นมาใหม่
เห็นไหมเห็น bubble ป่ะ
ว่าความหอมเนี่ย
มันเป็นกลิ่น honey lemon
มัน หอมพร้อมที่เราจะ
โคตรเจ๋งอันนี้
ถ้าพร้อมแล้วสุด
Hang it out, it's my summer, got my crowd. Hear us holler, we got a little bit of feel good now. It's my thing, thing, the thing. All I wanna do, all I wanna do, I tell you 'cause it's true.
ถ้าพร้อมแล้วชวนให้ทุกท่านเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรา TRINITY
And chill, best believe it. I got my weekend, so I use it well. All I wanna do, all I wanna do,
เปิดลองสัมผัสความหอมครับ หอมหนุกปลุกซ่าลองชิมรสชาติความอร่อยของแฟนต้าได้เลยนะฮะ
แฟนต้า Honey Lemon หอมมากครับผมชอบมากครับ
นี่มันจะหอมแบบเนี้ย แบบที่ตะกี้เพื่อนเพื่อนดมไป
ผมชอบคำตอบเจมากคือ พอกลิ่นแล้วมันทำให้เรา fresh ขึ้นได้จริงๆ
ตะกี้เพื่อนดมไปแล้วใช่ปะ กลิ่นมันหอมมากเลยจริงๆ
ใช่
มาดูหน้าเติร์ดตอนสูตรความหอม
เขาจะเล่นเกมกัน เออแต่
หอมหนุกปลุกซ่าเติร์ดพร้อมแล้วแท็บเลยไป
คนแรกเลย
เฮ้ยดมดิดมดมดมให้สัม
1,100
ทำไมมันเล่นกันได้ทำไมเขาเล่นกันได้เยอะ
เฮ้ยมันได้เยอะจังวะ
ขวดปุ๊บมันนะ
จังวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทายอะไรทายอะไรพูดเร็ว
จะหมดนั้น
อ่ะ
เติร์ด 3 วิ
เอาปอร์เช่เหมือนกัน ปอร์เช่
เฮ้ย โอ้โห
เจมี่เจมมา
เยอะมาก ใครที่ทายเอาไว้ ทายใหม่ได้นะครับ เติร์ดเมื่อกี้ 1,600
อ่ะแท็กซี่นะ ไทยนี่นะเจมี่เจมได้เติร์ดเป็นคนอ่ะ
ใช่ครับ คุณเห็นเทคนิคแล้วนะครับ จมูกเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ
10 ที
แจ็คกี้อยากจะพูดอะไรกับพี่ก่อนไหมครับ
20
50 40 อ่ะ40
สู้ๆนะครับ เฮ้ย โอ้โห บอกตามตรงครับ3คนรวมคะแนนกัน นะฮะชนะคุณไปนิดเดียวเองนะครับ 1,600 1,100นี่แหละ 1,100ชนะคุณไปนิดเดียวเองนะโอ้โหเอาโบกมือได้กับน้องๆทั้งสี่ท่านด้วยครับ อยากพูดอะไรกับพี่เจมไหมครับ
บอกเลยนะคะว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่แกบอกกับพี่เจมหรือแกจะบอกใคร มองหน้ากันนี่โอ้ยสบตากัน สบตากันผ่านออนไลน์ความรักเกิดในโลกโซเชียล พร้อมแล้ว ลุยเลย It's TRINITY right here, and we've got some story to tell. You ready? I woke up This sweet room, sweet scent of perfume reminds me of a lady and she's the one I presume she has
ส่งเสียงนะครับ TRINITY ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณนะครับ
ก็ตามสัญญาเดี๋ยวเรา
ไปทำโทษซุงแพ้
บอกว่ากูจะให้มึงก้าวเดียวนะ
ก้าวต่อไปไฟไหม้สบง
อ่ะนะวิทย์เลยนะ
1 2
อย่าห้าวอย่าห้าวเล่นเกมมั่วใช่ว่าแบงค์อย่าท้ามั่วเลอะเทอะ
17 18 19 20 21มึงมาวิทย์22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 36 37 38 39
คนมาคนมาคนมาเร็ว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 
ร่างกายแข็งแรง
เอ้ยอีกสัก2เซตแล้วกันวะ
แฟนต้า
เดี๋ยวไป
ก็ต่อไปตาผมก็คือว่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกับน้องๆน้องหรือพี่วะเราจะมาแข่งเกม Fanta Honey Lemon Smell Check AR Challenge
ไม่ท่องจำเลยนะครับ
โค้ด มั่วมั่วอย่ามั่วเดี๋ยวเราจะมาสแกน QR code Fanta Honey Lemon Smell Check AR Challenge ไม่มี AR เราจะมาสแกน QR code
Fanta Honey Lemon Smell Check Challenge จบ
พูดแล้วจบ
โอเค มาเอาก่อนเลย
เดี๋ยวเพิ่ง
เล่นเกมกับพี่ก่อน
เฮ้ยอยู่ไม่รอด
เล่นเกมกับพี่ก่อน
เฮ้ยเต็มเลยน้องชนะน้องจะได้กระเป๋าอันนี้
ไม่เอา
ถ้าน้องแพ้เอากระเป๋านี้มา
แลกกันถ้าเราชนะรอนู้น
อ๋อคิดว่าแลกโทรศัพท์กัน
เอาเนี่ยไม่ใช่ของกู แลกเลย
ต้องกดค้างใช่ปะ
ใช่ใช่1 2 3
ไม่เห็นเลย
โอ้ชนะแล้วแหละเฮ้ยน้องเขาเท่าไหร่แล้ววะ
3,000
วะ
ยัง
800ชุง800
705
มึงต้องให้น้องเขากอดมึงลูกด้วยมึงใช่เข้ามา
ได้ไง
มึงเล่นเสร็จแล้วเว้ย
Honey Lemon
น้องก็รู้ keyword พี่ขอมอบอันนี้ให้เอาไปดมที่บ้าน
โอเคก็คือว่าถ้าใครเล่นเกม Honey Lemon Smell Check Challenge ไปโพสต์ไว้ในแฟนเพจของ Fanta ก็คือไปดูกฎกติกาเขาที่ Fanta โพสต์ไว้ต่อแรกคือลด 30 บาทเซตนี้
ทั้งเซ็ตเลยเหรอ
เฮ้ยซุง
เอาซะหน่อยนะ
อาชิมปัดแบงชุบ
มา
แด
ชีวิต
<laughs> โอเคต่อแรกก็คือว่าได้ลด30 บาท ต่อที่2ก็คือว่าได้ลุ้นไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ของวง TRINITY 2 ต่อครับ มัดเดียวคือ Fanta Honey Lemon
เนี่ยมีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบเนี่ยเป็นกระป๋อง
กระป๋อง
เนี่ยไปเลือกซื้อกันได้
โอเคอ่ะ
ต้องลองไปกินดูต้องลอง
ไม่กินไม่ลองไม่รู้จริงๆก็คนดู
ดื่มดื่มดื่มเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ยนี่เราต้องปิดอย่างนี้
ขอถ้าเป็นนี้
โอ้ เอาปิดกัน